นี่แหละครับผมไปตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองเมื่อวานก่อนจะเสร็จนะครับผมก่อนจะได้กลับแต่ถามว่าแบบนี้มันดีกว่าไหมมันดีใช่ไหมขี้ไปเนี่ยดีครับผมคือมันไปดีมันได้เยอะไงดีกว่ามาฟาร์มแถวนี้ครับผมเออนั่นแหละมีแองกิโลไว้สองตัวก็ดีครับผมคือมันไม่ได้ลำบากหรอกแต่ว่าเนี่ยมันไม่บ่นมันก็ไม่ใช่พี่ไงใช่ไหมเออให้บ่นซะหน่อยครับผมยามเช้า เมื่อกี้เห็นไข่แวบๆสีแดงจานซะด้วยอืมสไปโน หนูให้สองฟองเลยเหรอโอ้โหเดี๋ยวพ่อเก็บให้เอา เอาไว้ในตัวเองนะลูกนะเดี๋ยวพ่อเอามาทำอาหารให้กิน <laughs> เอาไข่มาทำอาหารให้กินซะแล้วโอเคครับผมทุกคนก็เมื่อวานเราฟาร์มไว้เนาะได้พันกว่าๆใช่ไหมครับผมที่เราทำไว้เมื่อคืนก็ได้เท่ากันนี่แหละครับผม แล้วก็นี่เรามีน้ำมันด้วยตอนนี้คือเหมืองน้ำมันของเราครับผมเห็นไหมคือมันแบบทำน้ำมันได้เรื่อยๆครับผมหมดค่อยไปเก็บตอนนี้ยังไม่หมดหรอกและยังไม่จำเป็นต้องใช้ขนาดนั้นด้วยแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอครับผม โอเคโอ้ย up level ซะด้วยเอาน้ำหนักไปครับผม แปดโมงครึ่งแล้วครับผมโอ้โหไปตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองเมื่อวาน จะบ้าบอ เออ โอเคนี่ครับผมเห็นไหมข้างล่างเราก็เอาไว้มีเหล็กไว้ใช้ข้างบนเขาถ้าอยากใช้เหล็กเยอะก็ไปบนเขาครับผมข้างล่างคือเราเอาไว้ใช้แบบ จิปาถะอะไรอย่างนี้ครับผมแต่จริงๆจิปาถะก็ยังมีโอ้โหอย่างเยอะนะครับผมถือว่าเยอะนะ นี่แหละครับผมเราถึงต้องทำไว้หลายๆที่หลายๆอย่างเนาะ โอเคครับผมยามเช้าแบบนี้ฮะก็หาทำอะไรไปก่อนละกันครับผม ชุดเหล็กของพ่อ เฮ้ยแล้วเราเราซ่อมชุดเหล็กได้ไหม เออว่ะ ไหนๆข้างล่างก็มีของแล้วครับผม ถ้าไปเอาเนื้อไว้กินลูก แล้วก็ไอ้นี่ด้วยดิสซิสโคก นี่เช้าแบบนี้ก็หาทำอะไรไปก่อนเนาะพี่ขอทำอะไรไปด้วยบ่นไปด้วยเล่นไปด้วยครับผมชิวๆกันไปนะครับผม เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราต้อง คือมันเป็นซีรีส์เอาชีวิตรอดไปวันๆครับผมอย่างที่บอกมันต้องหาทำอะไรไปคือบางทีพี่อาจจะลืมอะไรก็ขออภัยด้วยครับผมเพราะว่าบางทีก็ลืม <laughs> ใครจะไปจำได้หมดวะต้องทำอันนู้นอันนี้อันนั้นใช่ไหมเออปกติเล่นน่ะคือเราไม่ได้มาเล่นโฟกัสไปวันๆไงเราก็คิดได้ครับผมให้มันเลยวันไปแล้วเราค่อยกลับมาทำก็ได้ครับผมแต่นี้มันไม่ได้ครับผม วันหนึ่งมันต้องคุ้มที่สุดแล้วล่ะ นี่เลยครับผมอะไรเก็บก็เก็บไว้ก่อนครับผม โอเคของก็มีเท่านี้อันนี้เราแบ่งตู้ไว้เป็นโซนๆนะตู้ขวาสุดเป็นวัตถุดิบไง นี่เลยครับผมเห็นไหมมันก็คือมันก็จะเป็นสัดส่วนครับผม แต่พี่ก็ชอบห่อของแบบนี้แหละห่อไปห่อมาครับผมห่อไปเรื่อยอันนี้เป็นตู้วัตถุดิบ มีอะไรก็เก็บไว้ตู้นี้แหละ แต่อนาคตพี่อาจเออพี่จะต้องทำตู้เหล็กครับผมตู้จะเต็มแล้วอะ คือมันน้อยเกินไปครับผมเดี๋ยวค่อยทำตู้เหล็กอีกทีนึงตอนนี้ก็ของเราก็ต้องซ่อม อืม แล้วเหล็กมันจะพอป่ะวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห ไอ้ปามี่เอ้ยไม่ต้องแปลกใจนะผมทำไมพี่ไม่ใส่ชุดนะค่าไฮโปมันเยอะมันมันก็เลยร้อนครับผมคือมันร้อนแหละก็เลยไม่ได้ใส่นะ โอเค เหล็กไม่พอครับผมโอ้โหว่าแล้วไงเห็นไหม มันต้องรอเผาอีกครับผมทุกคนมันมันไม่ได้ เอออะต้องไปซ่อมบนภูเขานะเนี่ยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากลับมาอีกทีเราค่อยซ่อมก็ได้ครับผมข้างล่างเหล็กก็น่าจะพอแล้วถ้ากลับมาอีกทีจริงๆอ่ะมันใช้เตาเผาแบบนี้ได้เว้ยทุกคนมันเป็นเตาเผาแบบว่าเผาเร็วเผาเหล็กแรงสูงครับผม อยู่ไหนอ๋อเลเวลแปดสิบครับผมตอนนี้เลเวลพี่เจ็ดสิบหกเองฮะก็ยังไม่ถึงครับผม ในอนาคตทำมาแน่อันนี้มันจะเป็นแบบเผาใช้น้ำมันเชื้อเพลิงมันจะเร็วเนาะ ตอนนี้ก็ค่อยๆเผากันไปครับผมกว่าจะมาถึง เออเอาไว้นี่ก่อนละกันครับผมที่เหลือเนาะ วันนี้ก็นี่แหละทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยครับผมจีปาถะเรื่อยเปื่อยของเราฮะ โอ้โหเห็นไหมพอใส่ปุ๊บร้อนเลยครับผมนี่แหละเหตุผลที่ไม่ใส่เสื้อผ้า <laughs> หรือเราควรจะทำแบบเออธรรมดามาใส่วะ แต่ไม่ใส่ดีกว่าเนาะมันโล่งดีครับผมแล้วเดี๋ยวพี่เอาพี่เล็บยาวไปฟาร์มด้วยฟาร์มไม้ มาเดี๋ยวทำเชื้อเชื้อฟืนไว้ครับผม นี่แหละพี่เล็บยาวยามเช้าครับผม เราจะเอาไม้มาเผาแทนฟางนะผมทำอย่างนั้นทำไมคือจริงๆแล้วอะถ้าเราใช้ไม้เผามันจะดีกว่าเว้ยมันจะได้แบบ ไอตัวชาโคด้วยครับผมได้ถ่านด้วยแล้วถ่านมันจำเป็นนะในอนาคตเราต้องทำดินปืนทำอะไรมันต้องใช้ไง แต่ถ้าใช้ฟางไปมันก็จะหมดคือมันจะเรียกว่ามันหมดไปเรื่อยๆอ่ะแต่ไม้อ่ะเราเผาจนมัน เรากลับมาอีกทีอ่ะมันก็ไม่เปลืองครับผมเพราะว่ามันได้ชาโคได้ถ่านด้วยเนาะ โอเค นี่แหละครับผมแล้วก็มีมีตัวฟาร์มหมดแล้วแล้วเดี๋ยวเอาไข่อันนี้ด้วยดีกว่า มันจะไม่ไล่พี่ใช่ไหม มันกำลังสนใจอะไรอยู่ไม่รู้ครับผมโอเค นี่แหละเราได้ไข่แล้วครับผม <laughs> ไปลูกพ่อกินไข่ยามเช้ามีประโยชน์ดิโล อันนี้ก็ห้าวจังเลย อืมไปไม่อยากยุ่งเว้ยไปดีกว่า หืมแล้วมากัด แล้วยังมากัดอุตส่าห์ไม่อยากยุ่งแล้วไงฮือฮือคอมปี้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 เอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมดตั้งโอ้โหมันดันตั้งใจจะดีไอ้ตัวนี้แหละเพราะเราเพิ่งไปเอาไข่มันมา <laughs> ลุย นี่ครับผมแถวนี้ก็มีไม้นะครับผมเออเราฟาร์มยามเช้าไว้จริงๆใช้ไม้นี่แหละเอา charcoal ไว้เยอะๆครับผมต่อไปเดี๋ยวเราต้องทำกระสุนปืนแล้วลง dungeon ใช่ไหมซึ่ง dungeon มันต้องใช้ปืนเยอะครับผมดูกระสุนก็จำเป็นจำเป็นที่สุดละ แล้วเราจะไปฟาร์มของใน dungeon เล่นไปวันๆก็มี dungeon นะพี่บอกไว้ก่อนมีทุกอย่างในเกมนี้แหละต่อต่อไปนี้ก็คืออันนี้เป็นซีรีส์ท้ายแล้วพี่คิดว่าครับผม คิดว่าจะไม่ทำต่อแล้วถ้าจบซีรีส์นี้เนาะเพราะมันต้อง มันถือว่าเยอะแล้วนะ เฮ้ยมันตามมาว่ะโอเคตามพ่อมา น้ำหนักตัวครับผมทุกคนให้ลูกตามมาดีกว่านะมามามาเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวมันดันปึ๊บ เร็วเร็วพี่เล็บยาว <laughs> นี่ครับผมให้ตามมานะผมมันจะเร็วกว่าเราเดินเนาะ มาเข้าบ้านแล้วไอตัวนั้นคงเลิกตามมันแล้วมั้ง มาเดี๋ยวพ่อขี่เลยดีกว่ามั้งเดินมาตรงนี้เลย เดี๋ยวพ่อขี่ไปต่อดีกว่า เออดีเราเอามาแบบให้ใกล้ๆที่สุดครับผมคือถ้าเราเดินมาแต่แรกเห็นไหมมันก็จะช้าครับผมเออให้ลูกตามมามันจะเร็วกว่า คือซีรีส์เนี้ยมันเป็นซีรีส์ที่อาจจะทำไปตลอดตลอดเกมเนาะเพราะไม่รู้จะคิดอะไรออกแล้วจริงๆพี่ก็เล่นหมดเรียกว่าเล่นหมดทุกอย่างในเกมแล้วครับผมมีอันไหนที่พี่ยังไม่ได้ทำ ไม่มีไหมถ้าจะมีก็ไอ้พวกจับม้าไฟอะไรนะมันอีกอีกอีกเรื่องหนึ่งครับผมใช่ไหม <laughs> อันนั้นไม่อีกเรื่องหนึ่งเนาะโอเคเดี๋ยวเราเผาถ่านไปเรื่อยๆครับผมนี่แหละทำถ่านชาโคพี่ดอนไปไหนวะ เพราะว่าพี่ดอนหายวะเดี๋ยวเรียกมาเลย พี่ไปลืมไว้ที่ไหนวะ โอ้โห โอ้โหลืมพี่ดอนเฉย ระหว่างที่รอก็หาทำอะไรรอไปก่อนครับผมเดี๋ยวพี่ดอนมาแล้วพี่จะไปที่ชายหาดแล้วเนาะไปดูเจ้าโดโด้บ้างครับผมเจ้าโดโด้เนี่ยไม่รู้ตอนนี้โตแล้วไปผสมพันธุ์อะไรมั่วซั่วไปหรือเปล่า ตอนนี้ก็หาเก็บเคลียร์ก่อนเคลียร์บ้านก่อน กว่าพี่ดอนจะมาครับผมนี่จัดให้เป็นระเบียบ จอดตรงนี้แหละ จริงๆพี่เล็บยาวก็ขวางอยู่นะเนี่ย หนูไปยืนเรียงๆกันเออดีมายืนแถวๆนี้ดีกว่า คือมันเกะกะพ่ออะจริงๆแล้วต้นไม้เนี่ยมันเกิดตลอดอยู่แล้วครับผมมันเป็นที่เกิดของมันเนาะในเกมโอ้โห <laughs> ทีเล็กจะงับหัวพ่อเลยไงเออดุแต่เช้าเลยเราเนี่ย โอเคพี่แองกิโลไปไปไป มันเกะกะไปหมดแล้วเนี่ยเออโอ้ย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 โดนเผาเฮ้ยเอ้าติดอะไรวะเนี่ย โอ้โห ขยันติดเอามาแล้วครับผมทุกคน พี่ดอนส่งตรงมาแล้วนะฮะตอนนี้แต่ขอจัดบ้านแป๊บหนึ่งเอ้า พี่เล็บยาวหนูมาทำไมล่ะลูก โอ้โหแล้วก็ไปยืนข้างหลังเลยนี่ไปยืนแถวๆนี้เลย หืมยืนข้างหลังเขาไปเลยเออไหนๆก็มาละ เอาละครับผมทุกคนพี่ดอนมาแล้วครับผมโอเคตอนนี้ที่บ้านนี้พี่เคลียร์เสร็จแล้วนะผมหาเหล็กหาอะไรเผาไว้รอแล้วเนาะแล้วเดี๋ยวเราไปชายหาดกันครับผมนี่แหละมันมีบ้านหลายหลังก็ต้องทำตัวอย่างเงี้ย <laughs> มันต้องไปทีละนิดละหน่อยครับผมคือมันมันวันหนึ่งอะนะต้องเข้าใจครับผมโอ้แล้วกว่าจะเดินทางถึงนี่แหละไปกันยาวๆอะ เป็นไงกันบ้างเนาะโตกันหมดแล้วมั้งเจ้าโดโดน้อย เอาละครับผมถึงบ้านแล้วโอ้หวัดดีพี่พาราตอพี่เต่าพ่อมาแล้ว โดโดโอ้โหอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาครับผมคือมันน่าจะมีฟาร์ม auto เนาะฟาร์มไข่ auto ครับผมใช่ไหมเพราะว่าเราอะ เออตั้งแต่เราจับไอตัวขโมยไข่มามันก็แบบออกไข่เรื่อยๆเลยถ้ามีฟาร์ม auto จะดีมากครับผม แล้วก็เอ้ยอ้าวลืมพี่สามเขาโอ้โหเอ้ยพี่สามเขาทิ้งไว้ตั้งแต่ตรงหิมะ แล้วตัวไหนวะเนี่ยเรามีพี่สามเขาสองตัวด้วยตอนนี้เอาไว้ฟาร์มข้างชายหาดใช่ป่ะไม่รู้ ตัวนั้นจับมาก่อนเนาะตัวที่บ้านหลักเราอะเออน่าจะเป็นตัวนี้ครับผม นี่แหละหลังสุด มาเดี๋ยวรอพี่สามเขามาด้วยครับผม เออว่ะ ใช่ไหมเนี่ยโตโอ้โหโตแล้วครับผมโดโดสี่ใช่เราตั้งชื่อไว้ครับผมเป็นโดโดสี่โดโดสามโดโดสองอะไรอย่างงี้เนาะ ไม่กันลืมนี่เลยครับผมไม่รู้ตัวไหนมันเป็นตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อะไรเงี้ยแล้วตัวที่มีอยู่ในนั้นนะพี่เอาไว้ออกไข่นะ โห หุยหนึ่งจุดหนึ่งเลยเหรอหนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งครับผมโอ้ยพ่อพันธุ์ โอ้ยตัวนี้หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดอันนี้คือแบบตกกระป๋องแล้วฮะพ่อพันธุ์ตัวนี้ครับผม โอ้โหมีตัวใหญ่กว่าอีกอะ ทุกคนว่าไง ถ้าเราดูจากแบบ ตามก็มันก็เท่าๆกันใช่ไหมแต่นั่นเลยครับผมมาดูที่สเกลเห็นไหมโดโดสเกลครับผม โอ้โหตัวลูกใหญ่ขึ้นเลยครับผม เอาละโดโดห้าคือแบบหมาใหญ่เลยครับผมนี่แหละเรามีพ่อพันธุ์ใหม่ละ เราก็ต้องใช้ตัวใหญ่อะไปผสมกันเรื่อยๆเว้ยทุกคนแล้วมันก็จะเป็นโดโดตัวใหญ่ครับผมอ้าวพี่ตามข่าวมาแล้ว <laughs> มาแล้วตกใจเลยเออก็นี่แหละครับผมทุกคนพี่เคยทำโดโดยักษ์ไปแล้วใครยังไม่ได้ดูก็ย้อนดูคลิปเก่าๆได้ครับผมแต่ในอนาคตเราก็จะทำอีกนะผมซึ่งอันเนี้ยเราเล่นไปวันๆเนาะฉบับแบบซีรีส์เอาชีวิตจริงเลยครับผมเป็นวันๆไปอะซึ่ง มันก็จะเห็นกันชัดๆเลยว่าพี่ทำอะไรบ้างครับผมใครที่เล่นตามแล้วทำไม่เป็นก็ ก็ยากหน่อยครับผมจริงๆเราก็กอกลับมาดูได้เนาะถ้าแบบอ่าไม่ทันจริงๆครับผมหรือข้ามตรงช่วงไหนไปก็ก็ดูกันได้ครับผมก็กลับมาดูเนาะ พี่คิดว่าพี่บอกทุกอย่างอะในในซีรีส์นี้คือพี่บอกทุกอย่างแล้วแล้วพอมันเป็นซีรีส์จบแล้วครับผม คือทั้งหมดซีรีส์นี้พี่ก็อาจจะไม่อย่างที่บอกอาจจะไม่ทำต่อแล้วครับผม บูตอนอะไรก็ทำหมดแล้วทำทุกโหมดแล้วครับผมจนนี่แหละมาเอาชีวิตรอดไปวันๆพี่คิดว่ายากที่สุดละ เพราะมันต้องเล่นให้คนทุกคนดูว่าเห็นไปวันๆไง โอ้โห <laughs> พ่ออุตส่าห์บ่นเองก็เข้าหลุมหน่อยไม่ได้หรือ เฮ้ยมันจริงๆนะการผสมโดโด้พี่ว่ามันวุ่นวายที่สุดแล้ว มีใครมีวิธีได้ทำให้กรงแบบมัน มันง่ายต่อการผสมพันธุ์กว่านี้ไหม เออ <laughs> อย่างนี้พี่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะ เอาละผมดูโอ้ยนี่ไงแม่พันธุ์ตัวเมียหนึ่งจุดศูนย์เก้า เดี๋ยวเราหาแม่พันธุ์ดีกว่าครับผมเราจะผสมต่อครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะนานๆกลับบ้านทีเราก็ต้องผสมโดโดต่อ เพราะมันต้องใช้ไงนี่คือสิ่งที่มันต้องทำเลยพี่ก็ตั้งใจว่าพี่จะทำในซีรีส์นี้ขนาด ARK บูตอนพี่ยังไม่ได้ทำเลยนะ ดิโลนี่อือโอ้เป็นไงเจอเพื่อนเต่าครับผมโอ้โห เจอเพื่อนเต่าจัดการสุดยอดมากลูกพ่อโอ้โหพี่เต่าจัดการโดดิโลว่ะ โอเคก็ ไม่มีปัญหา แล้วให้พี่เต่าคุมไว้ได้ครับผม แล้วเราไม่มีที่ขี่พี่เต่าด้วยนะ ไม่ได้ทำมาจากบ้านนี่หว่า โอ้โหชัดเจนครับผมขาดซีเมนต์พี่ว่าแล้วพี่กลับบ้านไปเพื่อจะทำที่ขี่พี่เต่ามาด้วยแต่เนี่ยลืม <laughs> เนี่ยครับผมทำอะไรทำไปทำมามันก็มีลืมบ้างใช่ไหม เออว่ะเดี๋ยวรอบนี้พี่กลับไปเดี๋ยวพี่ไม่ลืมครับผมเดี๋ยวเอามาชัวร์ป้าบ เออไม่เป็นไรอยู่นี่ไปแหละให้ป้องกันไปครับผมพอไม่อยากตามมาก็อยู่นี่เอาหัวปักไม้ไว้เนี่ยลูกป้องกันไว้ให้ด้วยนะ มาต่อครับผม นี่ตอนนี้เราได้แม่พันธุ์ครบสี่ตัวแล้วครับผมทุกคน ว้าวนี่เลยครับผมสเกลที่คิดว่าใหญ่ที่สุดในบ้าน นี่แหละน้องส้มไปก่อนครับผมน้องส้มเป็นตัวที่จับมาแล้วตัวใหญ่ที่สุดนะครับผมในตอนยุคนั้นแต่ตอนนี้ตัวเล็กไปแล้วแหละแต่นี่มันต้องมีนี่ครับผม ลูกน้องส้มด้วยตัวหนึ่ง แล้วตัวนี้เป็นหืม <laughs> นี่แหละมันลำบากตรงนี้แหละครับผมพี่จะพยายามตัดนะแต่ก็อยากให้เห็นด้วยครับผมทุกคนว่าการผสมพันธุ์โดโด้มันก็ลำบากอยู่นะมันต้องจับทำทีละอย่างอย่างเงี้ยใครมีวิธีทำกรงที่มันแบบง่ายๆครับผมแนะนำพี่ได้ครับผมเพราะพี่ไม่ถนัดไอ้พวกทำอะไรที่มันแบบ การจัดสวนแต่งบ้านการสร้างบ้านหรืออะไรทั้งสิ้น โอเคลงช่องแล้วไป เอา โอ้โห โอ้โห ตูละปวดหัว <laughs> เอ้ยแค่ลงแค่ลงรูนี่มันยากแล้วเหรอลูกลงไปเออ โอ้โห วุ่นวายจริงเฮ้อ แล้วอยู่นะข้างในไปเลยนะอย่าวิ่งออกมากันอีกนะเอาละผมนี่แหละพ่อพันธุ์ที่ใหญ่ขึ้นนะผมในอนาคตจะมีใหญ่ขึ้นเรื่อยๆกว่านี้อีกนะผม ก็คงต้องรอไปเรื่อยๆเนาะ โอ้โหเข้าๆออกๆว่ะเสียเวลาจัดๆเลยครับผม <laughs> โอ้ยหัวจะปวด นี่ทุกคนแล้วเราก็มีนี่ด้วยครับผมอือหนูหนูเอากลับเข้าไปทำไมเนี่ย เรามีปุ๋ยครับผมนี่เลยฟาร์มปุ๋ยครับผมว้าว เฮ้ย ไอ้ดิโลโอ้โหเอาดิโล ยังไงยังไงเราเฮ้อ <laughs> อย่าห้าวกับบ้านพี่ <laughs> พี่เต่าจะมาหวดอย่างเดียวเลยครับผมพี่เต่าอย่าโหดอ่ะเออเดี๋ยวพ่อทำที่ขี่มา จะได้ขี่เต่าข้างทะเล แล้วก็นี่ครับผมเราสามารถให้กินผลไม้นะให้เจ้านี่อื้อออกมาครับผมแล้วก็จะได้ทำปุ๋ยต่ออ่านี่ครับผมวิธีทำพี่เคยบอกไปหมดแล้วล่ะจริงๆถ้าดูแบบไม่ข้ามก็จะทำเป็นทุกอย่างครับผม เพราะว่าเราตัดน้อยมากครับผมส่วนน้อยที่จะตัดอันไหนไม่มีประโยชน์อะถึงจะตัดจริงๆเดี๋ยวมันก็คงค้าเป็นปุ๋ยเองแหละเนาะ <laughs> คงต้องรอไปก่อนครับผม เดี๋ยวเราเอาปุ๋ยเก็บนี่ด้วยอ่านี่เรามีปุ๋ยต่อไปเดี๋ยวพี่ปลูกผลไม้ปลูกมันเนี่ยข้างชายหาดครับผมทุกคน ยังเหรอ โอ้โหยังผสมพันธุ์ไม่เสร็จอีกเหรอลูก <laughs> จังหวะนี้ก็รอไปแล้วกันครับผมทุกคนเดี๋ยวเอาฟองแรกก่อนแล้วกันนะก็ได้แต่บ่นนะจริงๆนะทำโดโด้ยักษ์มาพี่รู้สึกว่ามันมันเอามาเล่นได้นะอย่าไปสู้ครับผมมันสู้ไม่ได้นะ <laughs> มันก็คือโดโด้ครับผมแค่มันเอาไว้ขี่เนาะเป็นหน้าเป็นตาแก่บ้านเราครับผมโอเคเสร็จครับผม อ่าฮะได้แล้วน้องส้ม โอเคเดี๋ยวเราต้องเอาแม่พันธุ์ตัวต่อไปครับผมนี่แหละครับผมเราก็ต้องทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เออ คือมันจะตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจริงๆนะโดโด้อะทุกคนมองอย่างเงี้ยอาจจะยังไม่เห็นครับผมแต่ในอนาคตมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วเกลก็ต้องเอาตัวใหญ่มาผสมกันเนาะพี่ก็ไม่รู้ยังไงอ่ะ เอ้ยจะออกไปไหนอีกแล้วโอ้โห กว่าจะเอาตัวนี้มาแล้ว เฮ้ยมานี่ โอ้โหพ่อพันธุ์ตัวนี้นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยเลยนะเออถ้าไม่ติดว่าตัวใหญ่นี่ปล่อยไปแล้วนะ <laughs> เออ เอาไข่มาโอเค เฮ้ยมันวุ่นวายจริงว่ะทุกคนวุ่นวายจริงนะ การทำอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวเราเอาของก่อนครับผมพี่ว่าพี่ต้องตีกรงขึ้นมาเพิ่มหน่อยนึง เอาแค่อันเดียวแหละ เออว่ะทำยังไงให้กรงมันแบบ ให้มันอยู่กันได้วะ ทำเป็นวงรีเหรอกรงสำเร็จรูปก็ไม่มีด้วยอะสิ เนาะ ทำยังไงทำเป็นรูปแบบหกเหลี่ยมไหมมันจะง่ายกว่าไหมวะ <laughs> เออต้องลองดูเนาะแล้วเราก็โยนโยนใส่แต่จริงๆมันก็โยนยากอยู่นะ เอาแปะไว้นี่แล้วกันครับผมไม่ให้มันขึ้นมาฮ่าเป็นไง เป็นไงอาจจะติดอาจจะไม่ออกมาหรืออาจจะออกมาในอนาคตก็ไม่รู้นั่นน่ะสิ <laughs> เฮ้ยรีบผสมพันธุ์กันเลยลูกพ่อพ่อขี้เกียจแล้วเนี่ย ไก่แล้วเรียบร้อยครับผม โอเค เฮ้อ ให้มันได้งี้เลย โอ้นี่ขนาดแค่สองตัวเองนะ <laughs> วันนี้ตั้งใจว่าจะทำสี่ตัวครับผมเพราะว่าเราหาแม่พันธุ์มาสี่ตัวพอดีแล้วก็ในอนาคตอ่ะถ้าเราฟักไข่มาอยากได้ตัวเมียอย่างที่พี่คือพี่อยากได้ตัวเมียตลอดนะไม่ได้อยากได้ตัวผู้ตัวผู้อ่ะมีตัวเดียวมันก็ฟักได้ตลอด แต่ตัวเมียน่ะมันต้อง รอสี่ชั่วโมงนะสี่ชั่วโมงจริงๆครับผม มันถึงจะได้ฟักต่ออีกรอบเนาะ ซึ่งตัวผู้มันใช้ตัวเดียวแล้วก็ตัวเมียสิบตัวอย่างนี้ก็ได้ครับผมแต่ตัวเมียหนึ่งตัวต่อหนึ่ง ต่อหนึ่งรอบนะครับผม อันนี้ไม่ใช่ดิ เอา แล้วตูสร้างประตูมันมันช่วยอะไรวะเนี่ย <laughs> มันช่วยอะไรก่อน เฮ้ยทำไมมันวุ่นวายแบบนี้วะ โอ้ ให้ไข่พ่อเถอะเออแค่นั้นล่ะ นี่แหละผมทุกคนเดี๋ยวเราฟักก่อนเลยละกันนะผมสองฟอง มีแค่นี้ก็ฟักไปก่อนนะจริงๆวันนี้ตั้งใจว่าทำให้สีมันไม่โอ้โหมันไม่พอหรอกนี่ขนาดสองฟองยังเดือ <laughs> ใช้เวลาขนาดนี้เลยครับผมทุกคนใช่ไหม เออ แล้วทำไม มันไม่ฟักอ่ะ มันติดอะไรวะ เฮ้ยไม่ฟักมันไม่ร้อนไปเหรออ๋อมันความร้อนไม่พอเหรอหรือยังไง ความร้อนไม่พอหรือเปล่าครับผม มันไม่ยอมฟักอ่ะเนี่ย แปลกๆแล้วนะ อ๋อฟักโอ้โหฟักแล้วครับผมคือตอนแรกความร้อนมันไม่พอแหละพอพี่จุดคบไฟอันที่สองมันก็ได้เนาะ โอ้โหให้ไวเลยลูกพ่อนี่มันจะเช้าแล้วมั้งเนี่ยโอ้โหเที่ยงคืนโอ้โหตัวที่สามเที่ยงคืน เร็วเลยลูกจะได้ครบสี่ตัวไปเนี่ยวันนี้โอ้โหแล้วมันเล่นเกินวันแล้วหรือเปล่าวะนับเที่ยงคืนคือเกินวันแล้วหรือเปล่า มันเอาชีวิตรอดไปวันๆนะนี่ เช้าโอ้โหโอเคลูกพ่อเช้าก่อนไม่ได้เลยมันเช้าก่อนไม่ได้เลยนี่ตัวที่สามครับผม โอเคครับผมเราก็อย่างน้อยได้ตัวที่สามแล้ววะ ไม่เอ้ยตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งไอ้นี่ขึ้นมามันไม่ไอ้นี่เลยนะ มันไม่ออกเลยนะผมตั้งแต่ตั้งไม้ขึ้นมาอีกอันหนึ่งอะ โอเคมืดหน่อยนะครับผมทุกคนตัวสุดท้ายละ นี่แหละครับผมตะเกล หนึ่งจุดศูนย์ห้า มันก็ต้องทีละตัวอย่างนี้เนาะทุกคนทำให้ดีละตัวครับผมเอาไข่มา เอาไข่มาให้พ่อก่อน คือมันน่าจะต้องตัดเยอะหน่อยแหละ <laughs> จริงๆพี่ก็ไม่รู้ทำประตูแบบเพื่ออะไรทำไปก็หืมมันใจได้ไปแล้ว เออเดี๋ยวพ่อพันธุ์ในอนาคตโอ้ โห แกจะเอาไข่ โอ้ยปิ้นไปปิ้นมาอยู่เนี่ย เออ ในอนาคตเราอาจจะต้องทำเพิ่มครับผมโหจะตีสองแล้วว่าเฮ้ยคือมันเร็วเกินไปปะวะ เฮ้ย เอาละครับผมโอเคฟักอยู่ครับผมความร้อนได้เหมาะสมฮะนี่ได้สามฟองแล้วครับผมโอเคมันก็มันก็ดีนะนี่เลยครับผมเราก็ทำไปเรื่อยๆของเราเนี่ย เป้าหมายก็คือคือจริงๆนะผสมให้มันตัวใหญ่น่าจะใช้ประมาณร้อยตัวได้ครับผมอันนี้น่าจะจริงนะเดี๋ยวพี่จะตั้งชื่อไปเรื่อยๆว่ามันได้กี่ตัวมันถึงจะตัวใหญ่เนาะ เดี๋ยวตั้งไปหนึ่งสองสามสี่ห้าครับผม โอ้โห โอ้ยโดโด้ลูกพ่อโอ้โหเองต้องการอะไร โอ้โหเองเป็นตัวท้ายแล้ว โอ้โหตีสองครึ่งโอ้โหจี๊ดเลยมันจะเกินวันแล้วโอ้โหซีรีส์เรามันเกินวันได้ที่ไหนแล้วมันซีรีส์เอาชีวิตรอดไปวันๆเฮ้ย หนูช่วยเออนั่นละ <laughs> ก็แค่นี้ละหนูช่วยพ่อสักนิดสักหน่อยก็ไม่ได้โอ้โห วุ่นวายกันจริงเจียวเฮ้ย ดีครับผมทุกคน เออเราน่าจะเอาไฟ อย่างนี้เนาะมันจะได้สว่างตั้งแต่แรกแล้ววะก็ไม่ได้ดูเลยนี่เดี๋ยวเรารอฟักเลยครับผมทุกคนไอ้มันออกกระฟอง ใกล้แล้วครับผมทุกคนใกล้แล้วใกล้เห็นหน้าแล้ว เรียบร้อยครับผมโอ้มาแล้วครับผมเย้ นี่โหเดินกันในควักหยุดก่อนหยุดก่อนโอ้ยเราต้องเกมก่อนครับผมมันถึงจะเชื่อฟังโอเคแล้วเราเอา wandering ออกด้วยนะไม่งั้นเดินกันให้ว่อนนะเดี๋ยวเดินไปนู่นไปนี่ครับผมไปโตตรงนู้นตรงนี้อ่ะ โอ้โหโอ้โหพลังงานเหลือสิบเปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้จะเช้าแล้วครับผมทุกคนพี่คงต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมโอ้โหหมดวันแล้ว